วิธีวัดมุ้งบานเลื่อน กับกระจกบานสลับครับ กระจกบานสลับคือเลื่อนได้สองทาง เวลาเราวัดขนาดนะครับ เราจะยึดจาก ขนาดของตัวบานที่อยู่ด้านนอก เป็นหลักนะครับ เป็นตัวที่ใช้มุ้งเป็นหลัก นะครับ ทีนี้ความกว้าง เราก็จะวัดจาก ขอบวงกบด้านนี้นะครับ สุดขอบเลย ครับ จนมาถึงเสาตรงกลางเสาเกี่ยวนะครับ ขอบนอกของเสาเกี่ยว นี่คือความกว้าง ครับ ส่วนความสูง เราจะวัดจากสันราง ด้านล่างนะครับ จน สันรางด้านบน แทงตลับเมตรเข้าไปข้างในนะครับ จะมีสันรางอยู่ เดี๋ยวลองวัดจริงให้ดูครับ แบบนี้ ดันตลับเมตรให้สุดแบบนี้เลย นะครับ วัดจนถึงเสาด้านนอก ด้านบน ลองวัดเทียบทางซ้ายดูด้วยครับ เพราะบางทีเผื่อมีตัวล็อกกลางเสาเกี่ยวที่อยู่ช่วงนี้นะครับ เราต้องดูขนาดฝั่ง ขวาแล้วฝั่งซ้ายเพื่อให้มุ้งบานเลื่อนเวลาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ย ไม่ชนตัวล็อกตัวนี้นะครับ ต้องวัดมุ้งเข้ามา ขยับเข้ามาหน่อย อย่างเมื่อสักครู่เนี้ยเราลองอยู่ที่ 36 นะครับ 36 อาจจะอยู่ประมาณข้างใน อยู่ประมาณนี้นะครับ 36 แล้วเราลองไปดูทางซ้าย เผื่อมี ตัวล็อกกลางเสาเกี่ยวตรงนี้อยู่ ถ้าใช้ 37 อย่างเงี้ยจะไม่ได้นะครับ คือบานเลื่อนเวลามาติดจริงบานเลื่อนจะชน เราก็ติดที่ 36 ได้ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ความกว้างใช้ 36 ครับ ส่วนความสูง แทงตลับเมตรเข้าไป สัน รางด้านบนเลยครับ วัดลงมาที่ด้านล่าง จับตลับเมตรตรงๆนะครับ แล้วก็ดูตัวเลขตัวนี้อยู่ที่ 48 ครับ ติดตั้งตัวมุ้งบานเลื่อนครับลงไป จะเป็นแบบนี้ ครับ ถ้าเราวัด ถูกต้องนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ ที่เราวัดจากขอบของเสาเกี่ยวมุ้งก็จะพอดีแล้วถ้าเลื่อนไปอีกทางหนึ่ง มุ้งก็จะอยู่แบบนี้จะไม่ล้ำออกมาเห็นไหมครับ จากตัวเลขที่เราเลือกเมื่อสักครู่ แล้วก็เลือกทิศการใช้มุ้งให้อยู่ทิศเดียวกับกระจกที่อยู่บานนอกเป็นหลัก นะครับ แบบนี้ ตัวต่อไปนะครับเป็นวิธีวัดขนาดมุ้งบานเลื่อน บนวงกบ UPVC ความกว้างวัดเหมือนกันเลย นะครับกับตัว มุ้งบานเลื่อนปกติเมื่อสักครู่นะครับ แต่ความสูงเราวัดจาก สันบานเลื่อนอยู่ข้างล่างชนสันบนแบบนี้เขาจะไม่มีร่องนะครับบานเลื่อนอยู่ไม่ต้องวัดเข้าไปในร่องนะวัดแค่สัน ตัวนี้ นะครับ สันตัวนี้ชนสันด้านบนนะครับ แล้วก็บานเลื่อนพอติดตั้งจริงก็เป็นตามนี้ครับ ตามนี้เลย ครับ อันนี้บานเลื่อน บนวงกบ UPVC ครับ เรียบร้อยครับวิธีวัดมุ้งบานเลื่อน ทั้งสองแบบนะครับบานเลื่อนบนวงกบอลูมิเนียมแบบแรกและแบบที่2บานเลื่อนบนวงกบ UPVC ขอบคุณครับ